สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC พ้อกันในช่วงนี้ช่วงเช้า มาฮอดแล้วครับ มาฮอด สถานที่ ใกล้วัดของหลวงพ่อพยอมแล้วครับพี่น้องครับ แต่ว่าหม่องนี้คือสิเป็นหม่องพักรถ หม่องเอารถมาจอดไว้ วัดคือท่านเข้าบ่ทันได้ สังเกตเบิ่งดิ ทางวัดก็สิเป็นงานคือกันครับพี่น้องครับ ยังเข้าบ่ทันได้ รถเฮามาจอดพักอยู่นี่ คล้ายๆ คือยังอยู่กลางทุ่งพี่น้อง บรรยากาศดีๆ เย็น ลมพัดผ่าน โอ้ เย็นดีขนาดเลย เนี่ย คือฝั่งทางนั้นก็เป็นป่าธูป ป่าเขาซะ ห้องแถวหลัง อากาศมันเย็นดีครับ ทีมงานก็เลยนอนดี พากันลงมานอนข้างรถข้างเรือ มีรถแมคโครพร้อม รถแมคโครจอดอยู่นี่สามสี่คันพี่น้อง อันใดอะ เออ เข้าท่า เข้าบรรยากาศ เข้าบรรยากาศ อาย อายทำไม นี่ โอ้ ผู้นี้มันคือจั่งนอน เออ เอานี่แล้วมันดีไหม
บรรยากาศมันได้เนาะ
บรรยากาศมันได้
ผมบ่กล้า ผมว่าเขาในทางตรงนี้เดียวผมบ่กล้า
เต้
เขาเจ้านอนบ่ทันตื่น
อ๋อ
ผมย่างไปเบิ่งแล้ว
โอ้ย เสื้อผ้าเขาตัว
แล้วก็เกลือบ่ต้องใส่ เพราะว่าปลาแดกบองนี่ก็เค็มแล้ว เขาเจ้านอนอยู่ดากบ่ทันตื่น ผมเลยบ่กล้า
ใช่ รถอันพวกเขาใส่ เออ มีรถ
เขาอยู่ตรงนี้
มีตัวเนาะ
อยู่ในถัง
โอ้ เขาเจ้าตึกแหตัวนั้น
มือฉมัง
มือสมังได้บ่
ก่อน
ดังไว้ ดังไว้
เช้านี้พอว่างบ่เนี่ย เดี๋ยวอีหนึ่งเขาท่า
แต่งตัวไปใส่
บ่แล้ว มันเข้ากรุงเทพ ไป พาลูกค้าไปบ่
นี่เลยครับบริเวณหม่องพัก <coughs> อยู่กลางวัด เอานี้ ยังเข้าวัดบ่ทันได้แม่นบ่โชเฟอร์ เข้าวัดบ่ทันได้บ่
บ่รู้
อ๋อ
แม่นๆๆ มื้อแลงทำการแสดงอยู่วัดพยอม
นี่คือป่าเขาครับพี่น้อง ฝั่งป่าเขานี่ บรรยากาศ โอ้ สดชื่นดีนี่ สุดยอดเลย เย็น ลมโชยมาเย็นๆ บ่แม่นเย็นเหนียวเด้ เย็นแบบเย็นสบายๆ ฝั่งทางนี้ก็เป็นป่าเขาพี่น้อง ปลาเป็นตาหลายแต่ว่าอยู่ฝั่งทางนี้พี่น้อง พุ้นนี่ปลาไหม โอ้ย ปลาอยู่ป่าเขา บ่อนสวดๆ อยู่ พุ้นล่ะพี่น้อง น้ำแค่พังๆ อยู่ โอ้ ฝั่งนี้มีหนองน้ำ เป็นฝั่งหนองน้ำล้อมรอบกัน นี่ครับ รถเฮาทุกคันจอดอยู่นี่หมดเลย เฮายังเข้าวัดบ่ทันได้แม่นบ่ไก
ฮะ
เข้าวัดบ่ทันได้บ่
บ่ได้เล่นวัดเล่นนี่เด้
เล่นนี่แล้วบ่
แม่น
เล่นอยู่เดิ่นนี่แล้วบ่ อ๋อ
บ่ได้เล่นในวัดเด้
เอามาคือแคบซะกัน เอ้ย พื้นที่ยาวออดๆ เลยพี่น้อง พื้นที่ยาวออดหลอดเลย เอาผู้ใดมานอนสามหาวแท้ เป็นแต่กิ่งตกแท้ <coughs> นอนเล่นอยู่นี่เลยแม่นบ่
แม่น
เออ ผู้ใดหว่านแหหั่นน่ะ
น้อง
เอาแท้ หม่องสิได้คือบ่มาหว่านพี้ ปลาแค่พังๆ อยู่นี่ หม่องตื้นๆ นี่
มีบ่
มีตั๊ว ฟังทางนี้
มีปลาบ่
มีตั๊ว
เขาเด้อล่ะ
ฮะ เออ ก็ว่าอยู่นาเขาหั่นล่ะ มันบ่ได้ เขานอนห่วงอยู่ นั่นแหละครับนะ เล่นอยู่นี่ครับพี่น้องครับ บ่ได้แท้ นี่คือหม่องเล่น หม่องเล่นล่ะ พื้นที่ยาวออดลอดอยู่ โอ้ย ตายแล้ว เอากี่ มีส่ำนั้นติข้าว ข้าวมีหลายบ่ เขาเจ้านอนขวางไว้อยู่ รถแมคโครอยู่นี่สี่คัน เขาเจ้ามาแปลงหม่องให้เฮาเล่น พี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศแบบนี้ครับ กี่บ่เลยอยู่ กับการจี่ข้าวพี่น้อง ลมว่อยๆ ซะ โอ้ย เข้าท่าแล้ว กี่เลยครับ กี่เลย ให้ข้าวเย็น เป็นข้าวเย็น โอ้ย จั่งใด๋มันดำถึงมือผู้เดียว <laughs> โอ้ยเต้
ผมว่า
ว่า
ปลาแดกบองเนี่ย มันมีหมดอายุบ่
บ่ ถ้าอันนี้เด้ <coughs> ถ้าตำบักพริกแห้งเด้ มันสิได้โดนนะ
แบบบองแบบโบราณนะ
แม่น มันได้โดน จะไปตำพริกเป็น ถ้าตำพริกเป็นบ่เกิน 2-3 มื้อบูดเลย
มีเนื้อมาย่างเนาะ หมาแถวนี้ก็บ่แล่นมา มีดก็มีอยู่ โอ้ จังหวะนี้ย่างหมา คือจั่งอยู่ท่าแร่ เขาเป็นเรื่องปกติธรรมดา
บ่
ปานกับบ้านเฮากินงัว กินควาย มา อาหาร
โอ้ ปลาเมื่อกี้เขาเป็นไง
ได้เหรอ
ครับ บ่รู้ ของน้ำเนื้ออะไรก่อน ปลา ปลา
น้ำเลิกผลว่าคือดอก
มือจะ
มีหม่องปลาไง นี่ไหมเนี่ย ในปลาเขา ว่อนมันสวนแค่พังๆ พ่อข้าวจี่อยู่กับหม่องเลยพี่น้อง
มาครับ
ข้าวจี่ครับ
ท้อง แถวนี้มีรถกับข้าวเขามาขายบ้าง
นี่ เดี๋ยว
พุ่มพวงไหม
พ่อน เดี๋ยวเจ้าพารถบัสไปจอดข้างหลังเด้อ พุ้นน่ะ
เป็นหยัง
เพราะมันรถบัสเฮาสิจอดข้างหลัง
แล้วก็เวที แล้วก็เวทีข้างหน้า
แม่น
อันนี้คือ
สิเฮ็ดงานเด้
เนี่ย
บ่ พวกแมคโครเด้ สิเฮ็ดงาน
แล้วอัน เขาก็พากันไปเอาอันนั้นมาอยู่ติ
เอาหยัง
เอาปูนเอาหยังมาลงเรื่อยๆ อยู่ติ
แม่น
แล้วเดี๋ยวนี้เจ้าเฮ็ดอยู่หน่วยใด
เนี่ย ดูแลหมด
เซาแล้วติรถบัส
เฮ็ดอยู่ครับ อยู่ครับ ของชัยวัฒน์พุ้น
นึกว่ามันเซาแล้ว
บ่ ครับ ชัยวัฒน์
มันเป็นผู้ใดเนี่ย
ของ
ธุรกิจ
เอา สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ ลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้องเด้อ นำบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่ให้น้อง
น้องเขย
ครับ สมพงษ์นี่เป็นน้องเขย
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
รถพุ่มพวงมีมาอยู่บ่
ฮะ
รถพุ่มพวง
มี มี
ขายกับข้าวไหม ขายปานใด